ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ Channel จารย์เดียพบกับผมครูเดียนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดต 10 อันดับปืนยาว.22 LR ทรงหุ่นสงครามที่เป็นปืนสวัสดิการที่คะแนนน่าสนใจที่สุดในตอนนี้นะครับบางท่านบอกว่าทำไมไม่ทำในส่วนของภาคประชาชนนะครับผมได้บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าในส่วนของคะแนนภาคประชาชนนั้นยังไม่นิ่งและแน่นอน บางร้านอัปเดตคะแนนตัวปืนขึ้นไปสูงลิบลิ่วเดี๋ยวรอให้นโยบายทางภาครัฐชัดเจนกว่านี้ คะแนนตัวปืนนิ่งกว่านี้ ผมจะมาจัดทำให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ในวันนี้เอาในส่วนของคะแนนปืนสวัสดิการก่อนนะครับเป็นอันดับแรกมาดูตัวแรกเลยนะครับ อันดับที่1นะครับก็คือ Sig Sauer 522 Commando นะครับขนาด.22 LR ความยาวลำกล้อง 16 นิ้ว ซองกระสุนบรรจุ 25 นัด เป็นไรเฟิลจู่โจมกึ่งอัตโนมัติแบบแมกกาซีน มาในส่วนของโครงการสวัสดิการสน.สก.คะแนนตัวปืนอยู่ที่ 46,500 คะแนน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวปืนที่น่าสนใจนะครับ พานท้ายสามารถพับได้นะทำให้เกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับผม มาในส่วนตัวของลำดับที่ 2 ได้แก่ตัวปืน Smith & Wesson M&P 15-22 Sport ขนาด.22 LR ความยาวลำกล้อง 16.5 นิ้ว ขนาดซองบรรจุกระสุน 25 นัด ในกล่องมีอีกซองหนึ่งก็คือซอง 10 นัดนะครับ ท่านสามารถเลือกใช้ได้เลย โครงปืนเป็นโพลิเมอร์ ทรง AR15 สามารถติด Red Dot หรือกล้องเล็งเพิ่มเติมได้ ถ้าท่านใดที่ชื่นชอบในส่วนของปืนทรง AR15 นะครับ มาในส่วนของสวัสดิการกรมการปกครองมีให้เลือก 2 สีนะครับ สีหนึ่งจะเป็นสี two-tone นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสีดำล้วน แล้วแต่ท่านจะเลือกใช้ได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของคะแนนตัวปืนนะครับ อยู่ที่ 38,000 คะแนนนะครับ ในส่วนของสวัสดิการกรมการปกครอง มาในส่วนของลำดับที่ 3 นะครับ ได้แก่ปืน Trippman Arm M4-22 Micro Elite นะครับ เป็นปืนทรง M4 เลยก็ว่าได้นะครับ ในส่วนของ Trippman Arm เป็นปืนยาวลูกกรดขนาด.22 LR ยิงกึ่งอัตโนมัติ ความยาวลำกล้อง 7 นิ้ว ซองบรรจุ 25 นัด เป็นปืนไรเฟิลยุทธวิธีกึ่งอัตโนมัติขนาด.22 ที่ Upper Lower เป็นวัสดุอลูมิเนียม และมีคุณสมบัติทั้งหมดของ M4 ที่แท้จริง ถ้าท่านไม่ชอบยิงศูนย์เปิด จะไปติด Red Dot หรือติดกล้องเล็งเพิ่มเติมได้นะครับ มาในโครงการสวัสดิการกรมการปกครอง ตัว Elite เนี่ยจะเป็นตัวขนาดลำกล้องสั้นๆนะครับท่านใดที่ชอบเรื่องของความคล่องตัว หรือถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องการฝึกปฏิบัติในตัวของอาคารเนี่ยถ้าเป็นขนาดลำกล้องสั้นๆเนี่ยก็จะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนตัวแล้วผมชอบลำกล้องสั้นๆนะ ในส่วนของ M4 22 Micro Elite นะครับ มาดูในส่วนของคะแนนตัวปืนนะครับ อยู่ที่ 49,000 คะแนนนะครับผม เป็นคะแนนที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ มาดูในรุ่นต่อไปเลยนะครับ อยู่ในส่วนของ Tippmann เช่นเดียวกันนะครับ ได้แก่ปืน Tippmann M4-22 Pro Pistol with Arm นะครับ ก็จากตัว Micro Elite เมื่อกี้นะครับ ก็จะขนาดความยาวลำกล้องเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ จาก 7 นิ้ว เพิ่มขึ้นมาเป็น 11 นิ้ว ปืนยาวเดี่ยวลูกกรดขนาด.22 LR ยิงกึ่งอัตโนมัติ ซองกระสุนบรรจุขนาด 25 นัด เป็นปืนไรเฟิลยุทธวิธีกึ่งอัตโนมัติขนาด.22 ที่ Upper Lower เป็นวัสดุอลูมิเนียม และมีคุณสมบัติทั้งหมดของ M4 ที่แท้จริง สามารถติดกล้องเล็งเพิ่มเติมหรือติด red dot เพิ่มเติมได้ มาในส่วนของสวัสดิการกรมการปกครอง คะแนนตัวปืนเท่ากันเลยนะครับ อยู่ที่ 49,000 คะแนน ถ้าท่านใดยังคิดว่าขนาดความยาวลำกล้องมันสั้น ครับ มาดูในส่วนของขนาดลำกล้องยาวๆเลย ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของ Tippmann Arm M4 22 Elite L นะครับ ตัว L ก็น่าจะย่อมาจาก long นะครับ ก็คือลำกล้องเขาจะยาวขึ้นมานะครับ เป็นปืนยาวลูกกรดขนาด.22 LR ยิงกึ่งอัตโนมัติ ความยาวลำกล้อง 16 นิ้ว จาก 7 ขึ้นมา 11 แล้วก็มา 16 นะครับ น่าจะมีอีกตัวหนึ่งที่ความยาวลำกล้องประมาณ 20 นิ้วนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ ซองกระสุนบรรจุ 25 นัด เป็นปืนไรเฟิลยุทธวิธีกึ่งอัตโนมัติขนาด.22 ที่ Upper Lower เป็นวัสดุอลูมิเนียม และมีคุณสมบัติทั้งหมดของ M4 ที่แท้จริง สามารถติด Red Dot หรือกล้องเล็งเพิ่มเติมได้ มาในส่วนของสวัสดิการกรมการปกครองนะครับ ใครที่ชอบแบบยาวๆ ไม่ชอบสั้นๆแหละ ครับ ก็จัดตัวนี้เลย Elite L นะครับผม มาดูในส่วนของคะแนนนะครับ อยู่ที่ 49,000 คะแนนเช่นเดียวกันครับผม ต่อมานะครับ อันดับต่อมาเลยนะครับ ได้แก่ปืน Chiappa M4 Rifle Gen 3 นะครับ เป็นปืนเดี่ยวลูกกรดขนาด.22 LR ความยาวลำกล้อง 16 นิ้ว ซองกระสุนบรรจุ 15 นัด เช่นเดียวกันก็คือกระโหลกปืนเป็นอลลอยนะครับ โครงปืนโพลิเมอร์ สามารถติดกล้องเล็งหรือ red dot เพิ่มเติมได้ หากท่านใดที่ต้องการความสะดวกสบายขณะตอนเล็ง มาในส่วนของสวัสดิการกรมการปกครองนะครับ เป็นทรง M4 เช่นเดียวกันนะครับ สวัสดิการกรมการปกครอง คะแนนอยู่ที่ 36,500 คะแนน ถือว่าเป็นคะแนนที่น่าสนใจเป็นอย่างมากอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับค่ายเชปป้ามาดูในส่วนของค่ายเชปป้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือลำดับต่อไปเลยนะครับ เชปป้า RAK-22 Rifle Matte Blue ปืนยาวลูกกรดขนาด.22 ความยาวลำกล้อง 17.25 นิ้ว ซองกระสุนบรรจุ 10 นัด ปืนทรงไรเฟิลด้ามไม้ ทรง AK47 หรือปืนอาก้าที่เราคุ้นเคยกันนั่นเอง ปืนทรงอาก้าหน้าโหดก็จริงนะครับ แต่ว่าตัวนี้บรรจุเป็นกระสุนขนาด.22 ยิงกึ่งอัตโนมัติ มาในส่วนของสวัสดิการกรมการปกครอง ท่านใดที่ชื่นชอบทรง AK47 นะครับเชปป้า RAK422 ตัวนี้น่าสนใจเป็นอย่างมาก มาในส่วนของสวัสดิการกรมการปกครอง คะแนนตัวปืนอยู่ที่ 40,000 คะแนนนะครับผม ลำดับต่อมาเลยนะครับ ได้แก่ตัวปืน ISSC MK22 Wooden ครับ มี 2 สีให้เลือกนะครับ ก็คือสีทรายหรือว่าสีแทน แล้วก็สีดำนะครับ มีทั้งหมด 2 สี เป็นปืนยาวเดี่ยวลูกกรดขนาด.22 LR ความยาวลำกล้องมีให้เลือก 2 ขนาดคือ 17 และ 20 นิ้ว ซองกระสุนบรรจุ 20 นัด เป็นปืนไรเฟิลทรงสกา ค่าย ISSC ออสเตรีย ที่บรรจุกระสุนขนาด.22 LR ยิงกึ่งอัตโนมัติได้ มาในโครงการสวัสดิการกรมการปกครอง ถ้าท่านใดที่มีความสนใจกับตัวปืนทรงสกานะครับถ้าท่านใดเคยเล่น PUBG ก็จะเคยเห็นปืนทรงนี้นะครับพานท้ายสามารถพับได้ทำให้มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ถือว่าเท่เช่นเดียวกันครับ มีรางพิคาทินี่มาให้รอบด้านเลย สามารถนำไปติดกล้องเล็ง หรือว่าติด red dot เพิ่มเติมได้นะครับผม มาดูในส่วนของคะแนนกันเลยนะครับ ว่าคะแนนตัวปืนอยู่ที่เท่าไหร่ คะแนนตัวปืนของตัว ISSC MK22 อยู่ที่ 38,000 ถึง 40,000 คะแนนนะครับ 38,000เนี่ยน่าจะเป็นตัวของลำกล้อง 17 นิ้ว ส่วน 40,000 คะแนนเนี่ยน่าจะเป็นคะแนนของลำกล้อง 20 นิ้วนะครับผม ลำดับต่อมานะครับ Triple Arm M4 Red Line เป็นปืนขนาด.22 LR ขนาดความยาวลำกล้อง 16 นิ้ว บรรจุ 25 นัด ขนาด.22 LR เป็นปืนระบบแมกกาซีน ลำกล้องเป็นแบบร่องสีแดงขนาด 16 นิ้ว M4-22 Red Line เป็นปืนไรเฟิลยุทธวิธีกึ่งอัตโนมัติขนาด.22 ที่ Upper Lower เป็นวัสดุอลูมิเนียม และมีคุณสมบัติทั้งหมดของ M4 ที่แท้จริง M4-22 Redline นั้น เข้ากันได้กับ Mil Spec Part เป็นส่วนใหญ่และจะรองรับกับพานท้าย AR-15 Handguard และศูนย์ในท้องตลาดทั่วไป M4-22 Redline มีรูปลักษณ์ความรู้สึกและการควบคุมของ M4 ที่แท้จริง หากท่านใดที่ชื่นชอบปืนที่เป็นสี two-tone สีดำสลับสีแดงนั้น สามารถเลือกเป็นตัว Tippmann Arms M4 Redline ตัวนี้ได้เลยนะครับ มาในส่วนของโครงการสวัสดิการกรมการปกครอง คะแนนตัวปืนอยู่ที่ 49,000 คะแนน มาดูในส่วนของลำดับสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ที่เป็นตัวที่น่าสนใจมากที่สุดในประเทศไทยในตอนนี้เลยทีเดียวนะครับ ส่วนตัวผมแล้วชื่นชอบมากเนื่องจากเป็นแบรนด์ของคนไทย นั่นก็คือปืนของค่าย KHT Firearm หรือ KHT ทศกัณฐ์นะครับเขาทำออกมาในส่วนของปืน.22 LR กึ่งอัตโนมัติ ทรง AR15 แต่ที่จริงเขาต้องการที่จะผลิตให้กับค่ายเดี๋ยวท่านไปดูในส่วนคลิปสัมภาษณ์ของพี่ต่อ KHT นะครับว่าเขามีแนวคิดนโยบายอย่างไร ส่วนตัวแล้วเนี่ยพอเขาออกตัวนี้ออกมาเนี่ยมีคนจองไปเยอะมากนะครับ จนได้ปิดการจองไปเฉยๆ เชื่อเลยว่าหลายๆ ท่านมีความชื่นชอบในตัวของ KHT Firearm ในส่วนของปืนทศกัณฐ์ตัวนี้เป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากเป็นแบรนด์ของคนไทยเองเป็นปืนเดี่ยวลูกกรดขนาด.22 LR ความยาวลำกล้อง 10.5 นิ้ว ซองกระสุนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าบรรจุได้กี่นัด แต่ว่าหลักๆก็น่าจะ 25 นัดนะครับ โครงปืนเป็นโพลิเมอร์ เป็นปืนแบรนด์ของคนไทย ผลิตในเมืองไทยนะครับ เป็นปืนกึ่งอัตโนมัติ ก็ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในช่วงของการดำเนินการเรื่องของการขอใบอนุญาตให้ผลิตและจัดจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะออกมาในโครงการไหนภาคประชาชนราคาเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆนะครับ คะแนนที่เขาโชว์ในตอนที่จองนะครับ คะแนนของเขาจะอยู่ที่ 29,000 คะแนนเท่านั้นเอง ถือว่าเป็นคะแนนที่น่าสนใจที่สุดในเมืองไทยในตอนนี้นะครับ เราก็มาร่วมกันส่งกำลังใจให้กับทีมงานของพี่ต่อ KHT ให้ทำตัวปืนตัวนี้ออกมาให้คนไทยได้ใช้ครับให้เจ้าหน้าที่ของไทยได้ใช้ได้อุดหนุนสินค้าของแบรนด์ของคนไทยครับโอเคนะครับ ผมได้รวบรวมปืนเป็นหุ่นสงครามนะครับ ถ้าท่านใดชื่นชอบ หรือว่าเป็น FC ในส่วนของปืนทรงไหนท่านก็ไปเลือกได้เลยตามใจชอบนะครับ ในส่วนของผมเนี่ยชื่นชอบทุกอันเลยนะครับ เป็นไปได้ก็อยากจะมีทุกอันเลยครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวต่อไปน่าจะเป็นในส่วนของลูกซองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ pump action หรือว่ากึ่งอัตโนมัติ เดี๋ยวมีโอกาสผมจะมาทำคลิปให้ทุกท่านได้รับชมครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้channel จารย์เดียร์ก็มาพูดคุยกับทุกท่านมาอัปเดตในส่วนของปืนหุ่นสงคราม ให้กับทุกท่านไว้ได้รับชมแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมนะครับ อดทนต่อความเจ็บใจ ยกมือไหว้ให้ไวกว่าชักปืนสำหรับวันนี้ channel จารย์เดียก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ channel ของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ